สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า ในบรรยากาศฝนตกพรำๆค่ะ อากาศก็อยู่ที่เจ็ดองศานะคะ จัดว่าหนาวค่ะ แต่ว่าถ้าคนไม่ชินก็คือหนาวเลยแหละ แต่ว่าผักกาดหอมก็โอเคค่ะอยู่ได้ เพราะว่าร่างกายเราชินแล้วนะ วันนี้ผักกาดหอมจะมารีวิวพืชผัก ที่เราปลูกเอาไว้ในช่วงฤดูร้อนนะคะ พอเข้าฤดูใบไม้เปลี่ยนสีมาดูพืชผักของเรานะคะว่า มัน เป็นอย่างไรบ้างจ้า แปลงผักของเราวันนี้ไม่เขียวไม่สวยงามเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ก็นี่แหละค่ะ แปลงพืชผักผลไม้ของเรา มันก็เหี่ยวเฉาไปตามสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ จากมุมนี้ก็จะเป็น พุ่ม ถั่วลันเตานะคะ ที่เรามีเก็บกินตลอดในช่วงฤดูร้อนตอนนี้ก็ เฉาตายหมดแล้วจ้า ส่วนที่ เกี่ยวรั้วอยู่ก็ไม่เหลือแล้วค่ะ ค่ะจำต้นซูกินี่ของเราได้ไหมคะ สามสี่ต้นอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ แทบจะไม่เห็นซากค่ะ พอลูกมันขึ้นมาก็มันหนาวจัดอากาศติดลบ ในคืนนั้นทุกอย่าง ยุบตัวหมดเลยค่ะ ตรงนี้เป็นแปลงผักชีลาวนะคะ ก็หมดแล้วเช่นกันค่ะ ผักกาดหอมก็เหยียบลำต้นของเขาไว้เป็นปุ๋ยดินต่อไป แต่ว่าเราได้เมล็ดพันธุ์ไว้เพาะปีหน้าแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีเมล็ดแก่ของมันเยอะ คะน้าใบหยิกหรือว่าเกรินโคนก็พอเก็บได้ พอทำอาหารได้นะคะ มันคงเป็นผักชนิดเดียวที่มันยังเขียวอยู่ มันก็คงจะคล้ายๆกับต้นสนเหมือนกันค่ะ เพราะคุณลัมโบ้บอกว่าต้นผักชนิดนี้เขาไม่ตาย เราจะกินเขาได้อยู่ หลายปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณย่าก็บอกค่ะ มะงนเริดต้นสีแดงนะคะ แล้วก็มะงนก็สีสีขาวก็ที่เป็นผักของ ที่นี่แหละค่ะ ที่คุณเลมโบ้เขาชอบทานน่ะ แต่ว่าผักกาดหอมบอกว่ารสชาติมันคล้ายๆกับ ข้าวโพดอ่อนค่ะ มันก็เลยเหมือนเหมือนเราไม่ได้ทานผักเหมือนผักกาดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผักกาดหอม แต่ว่าคุณเลมโบ้เขาก็นำมาทำซุป แล้วก็เก็บไว้ในช่องฟิตค่ะ เอาไว้กินในฤดูที่ มันอาจจะหายากค่ะ แต่ว่าคุณย่าและคุณเลมโบ้บอกว่าเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่โดยเราไม่ต้องปลูกค่ะ ปีหน้าเราก็ไม่ต้องเหนื่อยกับผักชนิดนี้นะคะ เขามีใบสีแดงแต่แต่กรอบนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยฝนตกแรงแล้วค่ะ ตอนนี้ นี่ผักกาดหอมกลางร่มอยู่ ผักกาดหอม ของเราไม่เหลือแล้วค่ะ แม้แต่ดอกกิ่งก้านค่ะก็ไปตามกาลเวลา <laughs> ค่ะก็ยังเด็ดได้นะคะถึงเขาจะไม่สวยเพราะสภาพดินฟ้าอากาศมันหนาวเย็นนะคะแต่ว่า เขาก็เด็ดได้ค่ะ เรดิสนะคะตอนนี้เราก็ก็เห็นแต่ใบมันค่ะก็ลุ้นๆไปค่ะถึงไม่ได้เม็ดพันธุ์เรามองเห็นผักใบเขียวๆก็ชื่นใจจ้ะ แปลงหัวหอมต้นหอมเรากู้ทั้งหมดแล้วนะคะ ถือว่าโอเคเลยค่ะปีนี้เราได้กินใบเราเก็บใบมันเข้าช่องฟรีซไว้อย่างที่บอกทุกท่านไปแล้วนะคะเราก็ได้หัวของมัน เอาไว้กินโดยไม่ต้องซื้อปีนี้ไม่ได้ซื้อหอมแดงและหอมใหญ่เลยค่ะแครอทของเรายังเก็บได้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้มีเมนูเราก็เลยไม่ค่อยเก็บเก็บ ตลอดนะเขาก็ยังไม่หมดค่ะ มังงนเริดของเราเห็นไหมคะที่ว่าผักกาดหอมรีวิวบอกว่ายอดมันสูงกว่าหลังคาแบบว่าใช้มุมกล้องค่ะ <laughs> ต้นนี้สวยนะ เนี่ยค่ะ มัน มันก็แดงไปตามสภาพดินฟ้าอากาศ ต้นไม้ใหญ่ๆใบมันยังเหลืองยังแดงเนาะแล้วผักมันจะเหลือหรือ ค่ะแต่ก็กรอบนะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นผักสดเรานี่แหละ สวยงามไปอีกแบบจ้ะ ผักในฤดูหนาวสีแดงๆ <laughs> มันฝรั่งก็ยังมีค่ะถ้าเราจะเก็บเราก็เก็บได้แต่ส่วนที่เขียวๆก็ปล่อยให้นกให้หนูมันกินไปค่ะ แล้วก็ใบฟันสิงโตค่ะ อยากจะแกงเป็นขี้เหล็กสักหม้อก็ยังได้ค่ะแต่ก็ยังไม่มีเวลามาเก็บนะเพราะว่าตอนนี้เราก็มีพืชผัก กินอยู่เรื่อยๆจ้ะ ส่วนนี้คือขุยตุ่นนะคะขุยตุ่นในปีนี้ค่ะผักกาดหอมก็เริ่มเอาเข้ามา กองไว้ตรงนี้แล้วเพื่อที่เอาไว้เพาะปลูกในปีหน้านะคะเป็นปุ๋ยที่เหมือนกับตุ่นเขา ดุดดุนขึ้นมาจากพื้นดินค่ะโดยที่เราไม่ต้องไปขุดก็ต้องขอขอบคุณตุ่นเขาค่ะ <laughs> ถึงเวลาเขาก็มาอาศัยสวนของเราแต่เขาไม่ได้มากวนผักเรานะคะ แล้วผักกาดหอมก็เด็ดใบหญ้าอะไรเอามาทิ้งตรงนี้เพื่อที่ให้มันเป็นปุ๋ยหมัก ค่ะปุ๋ยอินทรีย์อยู่ตรงนี้ละค่ะ ใบเมเปิ้ลเจ็ดต้นของเราค่ะเผลอแป๊บๆเหลืองอลามแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมารีวิว ให้ชมอีกครั้งนะคะในรั้วในสวนของเราค่ะ เพราะว่ามีหลายๆท่านบอกว่าให้อัปเดตไปเรื่อยๆนะคะแต่ว่าตอนนี้ฝนตกหนักแล้วค่ะ มะเขือเทศของเรานี่ก็คือ เราได้กินตลอดแหละมันไม่มากไม่มายแต่เราก็มีพอกินค่ะโดยที่ไม่ต้องซื้อหานะคะ แตงกวาค่ะคงลดน้ำกันไม่ไหวแล้วเพราะว่ามันถึงเวลาเขาต้องไปแล้วค่ะส่วนเอ่อ องุ่นนะคะองุ่นต้น สีเขียว เขาก็เท้าเครือขึ้นไปถึงหลังคาแล้วค่ะแต่ว่าอันนี้มันจะเฉายังไงก็ไม่ต้องห่วงเขาเนาะเรื่ององุ่นค่ะเพราะว่า เขาอยู่ได้ถึงเขาตายไปเดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาใหม่เพราะว่ามันเป็นพืชเมืองหนาวชั้นที่ผักกาดหอมวางพริกหยวกแล้วก็พริกน้องน้องพลอยนะคะรวมถึงมะเขือเทศรูปหัวใจ มะเขือเทศรูปหัวใจเอาไปทำอาหารแล้วเนาะ ใส่ต้มแซ่บขาหมูวันก่อนค่ะในส่วนนี้ก็คือยังไม่สุกแต่ก็ปล่อยเขาไว้ตรงนี้ละค่ะเผื่อมัน จะเป็นอาหารของนกของหนูต่อไปค่ะ ค่ะในส่วนของพริกหยวกแล้วก็พริกของน้องพลอยไม่ต้องห่วงนะคะ ค่ะเดี๋ยวค่อยขึ้นไปรีวิวบนบ้านค่ะเพราะว่าผักกาดหอมได้ย้ายเขาทันค่ะ ค่ะในส่วนขององุ่นนะคะใบก็เริ่มเหลืองแล้วค่ะแล้วก็กิ่งด้านบน เฉาเหี่ยวเลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเขาไม่ตายถึงตายเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ค่ะแต่ก็น่าเสียดายค่ะที่เขากำลังเจริญงอกงามแล้วก็มันมาเฉาเขาก็ต้องหยุดชะงักไปอ่ะเนาะคงใช่อ่ะเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่ค่ะ แม้แต่ใบองุ่นก็ยังสวยงามเลยค่ะ <laughs> เปลี่ยนสีไปตามฤดูกาลแม้ทันสมัยจริงๆองุ่นเอ้ย ไม่งั้นตกเทรน ทีนี้ในสิ่งที่ไม่ได้ผลเลยก็คือสครวตนะคะเขาขึ้นมาแต่ใบแล้วก็เป็นลูกกลมผักกาดหอมไม่ชอบค่ะผักกาดหอมชอบลูกยาวยาวเหมือนแตงกวาค่ะเขียวๆเหมือนบวบเหมือนบ้านเรานะแต่อันนี้คุณแลมโบ้ซื้อพันธุ์แบบว่าเหมือนฟักทองค่ะเป็นเหลืองๆค่ะมันก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้ดูแลมันสักเท่าไหร่ค่ะแต่มันก็โตไม่ทันค่ะมันก็เฉาไปซะก่อนนะเถามันนะคะ แบบเนี้ยค่ะ อืม แงแก่เลย ขิงค่ะก็ยัง ใบสีขาวนะคะแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะ ingefära หรือว่า เอ่อหางจระเข้ของคุณแลมโบ้ก็ยังงามอยู่นะคะ ดอกไม้ของคุณย่าไปหมดแล้วค่ะ แก้วของผักกาดหอมนี่ นางเอกมากค่ะไม่ตายแถมยังมีให้เด็ดตลอดค่ะ ถ้าอากาศดีหรือว่าในช่วงฤดูร้อนผักกาดหอมคิดว่ามันจะเป็นพุ่มใหญ่เลยนะขนาดอากาศไม่ค่อยดีเวลาผักกาดหอมเด็ดยอดมันนะ มันก็แตกขึ้นมาเรื่อยๆค่ะนี่ แตกมาใหม่เรื่อยๆเลยค่ะ แตกขึ้นมาใหม่ อ่าจากสี่ห้าต้นมันจะเป็นพุ่มใหญ่เลยค่ะ ค่ะเล็กๆน้อยๆเอาได้กลิ่นหอมก็ยังดีค่ะผักไทยนะคะ ค่ะระลึกชาติได้เลยผักไทยในต่างแดนในสวนพอเพียงของเราจ้ะ วันนั้นลูกชายมา ที่ช่วยลากเตา ฟืนเตาเผาฟืนค่ะเตา เขาเรียกอะไรนะ เออเตานั่น <laughs> เตาไฟอะค่ะที่เขาก่อฟืนนะคะก็จะเอาความร้อนเข้ามาใน växthus ในเรือนกระจกเวลาเขาจะ ทำการจัดปิ้งย่างบาร์บีคิวหรือว่าถ้ามีผักที่มันอยู่ในนี้นะคะก็จะก่อไฟให้มันอุ่นแล้วก็ ค่ะจัดดื่มกาแฟกาแฟกันในช่วงฤดูหนาวค่ะ ก็รอไปก่อนนะคะต่อตอนนี้คุณแลมโบ้ก็ทำฝาผนังขึ้นไปเรื่อยๆค่ะว่างเมื่อไหร่เขาก็ทำค่ะ เพราะว่ามันยังไม่ถึงหนาวซะทีเดียวดู background ด้านหลังค่ะโหใบเมเปิ้ล อือหือ ว้าย มะเขือเทศไม่แดงแต่ก็เหลืองไปพร้อมๆกับใบจ้ะ มีให้เก็บเรื่อยๆค่ะ สามสีเลย โอ้ยด้านบนนู้น กองไปไม่ถึงค่ะ ไม่มีสิทธิ์เก็บเลยนี่คุณแลมโบ้อย่างเดียวแหละแบบนี้เตี้ยเอ้ย หลังจากนี้เราก็คงต้องคืน ที่ให้ตุ่นเขาดูแลต่อในช่วงฤดูหนาวนะคะ ช่วยพรวนดินขึ้นมาเอาไว้ให้เราปลูกปลูกพืชผักในฤดูร้อนจ้า ค่ะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกับครอบครัวเล็กๆของเราค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ